สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านเฮามื้อนี้ โอ้ยางฮ้อนเด้อพี่น้อง ตากแดด โอ้ยพากันเฮ็ดหยังกันเลยนี่มันแดดมันฮ้อน
อิหยังวะ
อายุกำลังขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
มาบ่ทีมมาบ่ทีม
ซ้ำนี่อีหลีบ่เดี๋ยวนี้ ไอ้ซ้ำนี่อีหลีบ่
มาลง
คนเบิ่งนั่นเอาแสลงลงเบิ่ง
บ่แม่นความหมายอัน ก็บ่แม่นซ้ำงวดก่อนบ่
บ่ทันกลอยู่
ไอ้คนหัวก็คนนี่ดิดิ
มันลงอยู่
ท่านลงนี่ดิ
แกนแกนเลย แต่รอกมันนี่
ลง
ผมมาไหม
แต่แสลงยังเอาบ่ลงอยู่เลย
ฝนตกอย่างแห้งครับเสาไฟล่ม
เป็นระนาว
นี่ครับ
โอ้เป็น
นี่ครับ ถ้าคุณก็ล่มหาหกต้นครับฝนตกแห้งว่าน เห็นหางมันหรอ ฮะ
อยากกูฟังเงี้ยอยู่
ฮะ อยู่อยู่
อยาก
เห็นหางวะ
เดี๋ยวซ้ำนี้อยู่บ่ใส่อยู่เนี่ย
แล้วถอนทำไม
แต่ใบนึงไม่ได้
ปิดมา อัน
เขียวเขียวจืด
แม่ครับบ่ต้องขอช่วยยุทธทางน้ำเลยครับ
เขียวเขียวจืดจืด
ออกหัวโลกทานนี่
รอคุณมอลดีครับ ครับผม ครับครับ ครับครับ
ยาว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 
งานนี่ละ
วันนี้คือมากินของ หวานแท้วันนี้ พ่อ
โอ้มันรู้ได้
อ้าวอ้าวให้ยังละหวานอ้าวหมุนไป โทรบอกเขาไหม โอ้แดดแห้งอีดีพี่น้องวันนี้ เป็นยังยังก็เว้นยังกันมื้อแรกคือบ่พากันมา บ่จักบอกว่ามันแดด ฝนตกอย่างแรงครับพี่ครับน้ำหงเลย
มันคือมา จับของเฮีย
อ่ะ
จำมันบ่ได้ปานนั้น ทำไม ยกมันก็เป็นตัวบุกเนาะ
แม่นอยู่ <laughs>
ปกติวันเสาร์อาทิตย์
คนเลิกว่าสร้างเกียง เพียงเพียงเพียงข้อ ข้อยัง ดึงหัวเลย บ่ยากบ่ยาก สร้างเกียงว่าบ่ยาก
อยู่นี่เขานี่
ช่วงนี้ยุคยุคโควิดครับ
ไปก็ได้ไปแก้ไม่ก็ได้
ผมมาหลายเลยพูดว่าค่อย
ยุคโควิดมาหางาน
หน่อยมันใช่นี่คนนี้
ตัวหน่อย
หน่อยก็เนี่ย ดำลงสิ
เอาตัวใหญ่มันบ่ได้ตัวนั้น
เฮ็ดงานน้ำทงน้ำทา
นี่ใช่
มาเดี๋ยวคนก่อนเลย ขึ้นท้าขึ้นท้า
ขึ้นยังล่ะ
ขึ้นเสานี่แหละ
ย่านออกรถนี่ ย่านออกน้ำ
ไม่อยู่ไม่อยู่เพราะว่าคนละอันนั้น
อันนั้นสักวัน ว่าดึงไปหุ่น ดึงให้ตึง
ไปดึงกับหุ่นแล้วย่านออกไปดึงกับหุ่น
เนี่ย ตกลอกไม้ด้วยนะ ลงบันไดลงหุ่น ครับผมครับ
ไปใช่ไหม
อันนี้ก็เสาเห็นเดียว
อีกสองเสาครับโอ้
คนนั้นย่างอยู่
อ่านอยู่ และอีกสองเสาครับ ขึ้นมาแล้วหาเสามันล่ม แต่แห้งช่วงนี้ช่วงนี้ซีเรียสกัน บ่ไหวแต่น้ำก็บ่ได้มา ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับ ถิ่นอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวมีหยังก็สิอัปเดตลงไปเรื่อยๆสวัสดีครับ